ทุกคนมาเป็นกำลังใจให้พี่กล้วยด้วยนะคะพี่กล้วยจะฝังโหนกแก้มเองนะคะ มาเดี๋ยวเรามาดูกันนะคะ อุปกรณ์ใหม่นะคะ อ้าวอันนี้ทดสอบทดสอบเออก็เจ็บอยู่นะก็เจ็บอยู่นะเริ่ม
เจ็บที่ไหน เว้ยขอไปฝึกให้หน่อย วันนี้มึงใครวะ วันนี้เหรอ
ไม่เท่าไหร่วะ ไม่เจ็บเท่าไหร่แต่เลือดมาแล้วกู
เว้ยชูเร็วเร็ว
อ๋อ แป๊บนึงพี่ไม่ถนัดพี่ไม่ถนัด